หนึ่งวิธีรวยด้วยตัวเลขบนเบอร์มือถือหลายคนครับสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเนี่ยอาจารย์จัดให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วคนมาให้อาจารย์จัดเยอะมากเหตุผลเพราะอาจารย์ร่ำเรียนตำรานี้มา ตัวเลขนะฮะเวลาเราส่งไปไม่ว่าจะโทรไปหาใครมันเหมือนหน้าตาของเราบุคลิกของเรา แล้วก็ตัวเราเป็นใครมาจากไหนเหมือนกับเราซื้อของแบรนด์เนมนั่นแหละครับถ้าเราซื้อดีเลขดีใช่ไหมก็เหมือนเลขดีเนี่ยฮะถ้าเราซื้อแบรนด์เนมจะ199หรือเป็นแบรนด์เนมของแท้เช่นรถยนต์กระเป๋าสตางค์เอ่ยนาฬิกาเอ่ยอย่างเงี้ยต้องแบรนด์เนมใช่ไหมครับเบอร์โทรศัพท์ก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราได้เลขดีผลรวมดีอย่างนี้ก็ถือว่าดี หรือเบอร์เนี่ยมาร้อยเรียงดีๆคนเห็นก็อ๋อคนนี้สุดยอดยกให้เลยอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเบอร์ไม่ดีเขาต้องมองคิดละ <laughs> ขนาดเบอร์นี้ยังไม่ใส่ใจ ทุกคนครับการใส่ใจสักนิดหนึ่งนะฮะกับเบอร์โทรศัพท์หลายคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องงมงายก็ได้แต่ผมกล้านะครับว่าหลายคนพิสูจน์มาแล้วประสบความสำเร็จเยอะลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เนี่ยเรียกว่าจากที่ว่าธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวนี้กลายเป็นเจ้าสัวกันเยอะแยะมากมายทีเดียวครับเหตุผลเพราะอะไรครับใช้เลขดีฮวงจุ้ยดี และอาชีพที่ตรงโฉลกของเขา3เรื่องมารวมกันด้วย อย่างนี้ถือว่าดีกว่านะครับฉะนั้นทุกคนครับการเน้นเฟ้นว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เราใช้เบอร์โทรศัพท์เราใช้เลขแค่ยังไงอ่ะใช้แค่7ตัวก็พออีก3ตัวช่างมันอย่างนี้ก็ไม่ได้แปลกจริงไหมล่ะครับแต่ว่าถ้าคุณต้องการดีต้องใช้เลขให้ดีๆให้ครบทั้งหมดทุกตัวถือว่าดีกว่า และตัวเลขมีความจำเป็นนะครับต้องร้อยเรียงให้ตรงโฉลกกับท่านว่าท่านเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรและอาชีพอะไร ถ้าต้องการความสงบความเรียบร้อยสนุกสบายใจคุณแม่บ้านนะฮะก็ใช้เลขแนวหวานความรักไป แต่ถ้าทำธุรกิจต้องใช้สายลุยๆหน่อยแต่ที่สำคัญที่สุดอาจารย์เห็นเนี่ยคือบางครั้งบางคนไม่ได้เรียนมาแต่มาจัดเบอร์ให้ทีนี้ก็อันตรายแล้วนะครับผู้ไม่ใช่ผู้รู้จริงแต่ถ้าครูบาอาจารย์เรียนรู้เรื่องนี้จริงๆเนี่ยจัดแล้วดีเชื่อผมครับฉะนั้นทุกคนครับและมาเน้นย้ำนะครับตอกย้ำว่าการใช้เบอร์โทรศัพท์หลายคนถามว่าใช้กี่เบอร์ดีอาจารย์ 4-5 เบอร์ดีไหมคำตอบคือใช้2เบอร์ก็พอ2เบอร์เบอร์หนึ่งเป็นเบอร์มงคลอีกเบอร์หนึ่งนั้นเป็นเบอร์เขาเรียกว่าเป็นเบอร์ในแนวของ ลุยๆหน่อยเขาเรียกว่าหยินหยางหยินก็ไม่ถึงว่าความนุ่มนวลหยางก็คือความลุยนั่นเองฉะนั้นทุกคนครับ ทักมาหาผมยินดีให้คำปรึกษาในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ฉะนั้นขอย้ำนะครับว่าเบอร์โทรศัพท์ที่มาพูดวันนี้เรื่องใช้เลขกี่ตัวดีใช้แค่2เบอร์ก็ดีที่สุดและที่สำคัญที่สุดผลรวมเลขต้องดีด้วยและที่สำคัญที่สุดเลขต้องไม่มีเสียตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายผมมีคลิปดีๆมาฝากท่านอีกนะครับในเรื่องของการและช่วงไลฟ์สดในช่วง1 ทุ่มนะครับเจอกับผมในเรื่องถามตอบเรื่องฮวงจุ้ยและเบอร์โทรนี่แหละวันนี้ไปแล้วครับขอทุกคนร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเจริญเจริญอย่าลืมนะครับเดินหมากรุกยังต้องคิดเดินหมากชีวิตจะไม่ให้คิดได้อย่างไรจากกระผมซินแสโรจน์ ริชาเซียวันนี้สวัสดีครับ